วิสาหกิจชุมชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2558 วิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่ง ตำบลโพนเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่ง เป็นหนึ่งในจำนวน 10 วิสาหกิจชุมชนในตำบลโพนเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโพนเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน มีเขตการปกครอง 12 หมู่บ้าน พื้นที่ทั้งหมด 40,716 ไร่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับที่ดอน เหมาะสำหรับเพาะปลูกข้าวประมาณ 20,775 ไร่ มีจำนวนครัวเรือน 1,557 ครัวเรือน มีประชากร 7,843 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพด้านเกษตรกรรม ทำนาเป็นหลัก การประกอบอาชีพด้านเกษตรของประชาชนในพื้นที่จะอาศัยน้ำฝนในการทำการเกษตรเป็นหลัก เนื่องจากไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำและระบบชลประทานเพื่อการเกษตร ในอดีตเกษตรกรนิยมใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูกข้าว ขาดการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ข้าวให้ผลผลิตต่ำ ตลอดจนปุ๋ยเคมีมีราคาที่สูงขึ้นทุกปี ทำให้ต้นทุนการผลิตข้าวสูงขึ้น ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน จากปัญหาดังกล่าว เกษตรกรบ้านโนนค้อทุ่ง หมู่ 5 ตำบลโพนเมืองน้อย ได้รวมตัวกันจำนวน 16 คน โดยการนำของนายทองอิน วรรณกูล ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกลุ่ม นายทองเลื่อน ขันติจิต เป็นประธานกลุ่ม และนายพุทธา ยิ่งยืน ทำหน้าที่รองประธานกลุ่ม โดยได้มีการจัดตั้งกลุ่มโรงเรียนชาวนา ในปีพุทธศักราช 2548 มีการระดมทุนหุ้นละ 100 บาท อย่างน้อยคนละ 3 หุ้น ซึ่งในขณะนั้นสามารถระดมเงินทุนได้จำนวน 11,100 บาท ต่อมาในปีพุทธศักราช 2549 กลุ่มโรงเรียนชาวนาได้มีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่ง มีสมาชิกขณะนั้น 25 คน และได้เริ่มผลิตปุ๋ยชีวภาพเม็ด เพื่อใช้ในการทำนาอินทรีย์ และจำหน่ายให้กับสมาชิก มีการร่วมกันทำนาส่วนกลาง เป็นผลผลิตของกลุ่มจำนวน 1 ไร่ 2 งาน สมาชิกเริ่มตั้งระเบียบกฎเกณฑ์ของกลุ่มที่เข้มงวดขึ้น เพื่อให้สมาชิกได้มีการพัฒนาตัวเองเป็นชาวนาผู้ถือศีลห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเคร่งครัดในการลดละเลิกอบายมุข 3 ประการคือ การงดดื่มสุราและของมึนเมา ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน สมาชิกจะต้องทำเกษตรอินทรีย์ปราศจากการใช้สารเคมีโดยสมัครขอรับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไทย โดยประสานความร่วมมือการทำงานกับโครงการข้าวคุณธรรม มูลนิธิร่วมมือการทำงานกับโครงการข้าวคุณธรรมมูลนิธิธรรมร่วมใจ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร สำหรับกิจกรรมและพัฒนาการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่งมีดังนี้ในปีพุทธศักราช 2554 กลุ่มมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 41 คนมีพื้นที่ปลูกข้าวอินทรีย์ประมาณ 300 ไร่ กู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาซื้อข้าวจำนวน 1 ล้านบาท ยืมจากโครงการข้าวคุณธรรมจำนวน 300,000 บาท และระดมทุนจากสมาชิกเพิ่มเติมมีผลผลิตข้าวเปลือกทั้งหมด 86 ตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ 1,600,000 บาท ตลาดในการจำหน่ายข้าวในรูปแบบการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้องงอก ข้าวขัดขาว คือบริษัททีวีบูรพาจำกัด บริษัทซองเดอร์ บริษัทบ้านธัญทิพย์ บริษัทเจียเม้ง และบริษัทแด่ชีวิต ตลาดในการจำหน่ายข้าวเปลือก มีการส่งขายที่บริษัทแด่ชีวิต บริษัทเมืองโบราณ มีการจัดงานมหกรรมกินแตงโมไร้สารพิษ กับมวลมิตรชาวนาคุณธรรมในระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มีนาคม พุทธศักราช 2554 โดยกลุ่มเครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนา มีการจัดงานรณรงค์ส่งเสริมผลผลิตที่ปลอดภัยได้มาตรฐานและพืชอินทรีย์ ปีพุทธศักราช 2554 ในวันที่ 11 มีนาคม 2554 โดยมีท่านหัวหน้าเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด กลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านโนนยาง มาศึกษาดูงานในกลุ่มวิสาหกิจจำนวน 20 คน ในวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2554 มีกลุ่มเกษตรอินทรีย์อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ โดยการนำของนายสมศักดิ์ แสนหิรัน นายอำเภอสังขะ จำนวน 50 คน ในวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2554 มีการจัดงานสมัชชาปฏิรูปประเทศไทย ทางกลุ่มวิสาหกิจได้นำผลผลิตที่ได้ไปจัดนิทรรศการที่ Impact เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2557 กลุ่มได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีจำนวนสมาชิก 41 คน มีพื้นที่ปลูกข้าวอินทรีย์ประมาณ 300 ไร่ และได้ขยายเครือข่ายผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ โดยจดทะเบียนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ข้าวสัจธรรมกสิกรรมไร้สารพิษ มีสมาชิกจำนวน 300 คน กระจายทั่วทั้งจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นกำลังในการผลิตที่สำคัญในอนาคต ในปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจำนวน 3 ล้านบาท ในรูปแบบเงินกู้ยืมเพื่อเพิ่มกำลังการผลิต ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจได้มีการแปรรูปข้าวหลายประเภท เช่น ข้าวสามพยา ข้าว 150 สายพันธุ์ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอก ข้าวหอม ข้าวหอมมะลิซ้อมมือ หอมมะลิ 105 ข้าวกล้องงอกหอมมะลิแดง ข้าวซ้อมมือหอมมะลิแดง ข้าวหอมมะลิ 105 ขัดขาว ข้าวกล้องหอมนิล ข้าวกล้องงอกหอมนิล ข้าวเปลือกหอมนิล และข้าวพันธุ์พื้นเมืองต่างๆ เป็นต้น เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับการผลิต และเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค ทางกลุ่มสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพไว้ใช้เอง และจำหน่ายแก่ผู้สนใจ รวมไปถึงการปลูกแตงโมฤดูแล้งโดยไม่ใช้น้ำ พื้นที่ประมาณ 300 ไร่ ช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มในปัจจุบัน ได้แก่ 1. เครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนาของบริษัททีวีบูรพา 2. Farmer Shop ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 3. บริษัทซองเดอร์โครงการผูกปิ่นโตข้าวชุมชน 4. สมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย 5. โรงกลั่นน้ำมันบางจากโอท็อป และ 6. การออกงานแสดงสินค้าตามโครงการต่างๆ มีการทำสัญญาซื้อขายผลิตภัณฑ์ก่อนล่วงหน้า กับบางเครือข่ายและบางบริษัทในลักษณะปีต่อปี การดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่งมิได้หวังแต่มุ่งในการทำการค้า เพื่อแสวงหาผลกำไร แต่มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างความมั่นคงให้กับสมาชิก มุ่งผลิตข้าวอินทรีย์สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานแห่งคุณธรรมภายใต้พันธกิจ 1. ส่งเสริมให้สมาชิกยึดมั่นในมาตรฐานเกษตรอินทรีย์บนหลักการพึ่งพาตนเอง 2. ส่งเสริมให้สมาชิกสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับตัวเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกข้าวเพื่อกินเพื่อแจกจ่าย ถ้ามีเหลือจึงแบ่งขาย 3. ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพข้าวได้มาตรฐานสากล ทำการผลิตข้าวเปลือกให้ได้มาตรฐานขั้นต่ำ 36 กรัม 4. ส่งเสริมให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาภูมิความรู้กระบวนการหลักการเก็บเกี่ยวของสมาชิก และ 5. ส่งเสริมให้สมาชิกยึดมั่นในศีลห้าและต้องเคร่งครัดในการลดละเลิกอบายมุข3ประการ คือการงดเสพสุราของมึนเมา ไม่สูบบุหรี่ และไม่เล่นการพนัน นอกจากนี้ยังได้เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปที่สนใจ ได้มาศึกษาดูงานเป็นศูนย์เรียนรู้ทางเกษตรอินทรีย์ ให้ความร่วมมือกับมูลนิธิจำเนียนสารนาค และยังเป็นสถานที่ฝึกงานการผลิตข้าวอินทรีย์ของมูลนิธิพระดาบส การดำเนินงานพัฒนาวิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่งที่ผ่านมา ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก พิจารณาได้จากโครงการหลายอย่างได้รับการคัดเลือกให้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนำร่อง และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ ซึ่งปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จได้แก่ คณะกรรมการการบริหารและฝ่ายจัดการ มีการวางแผนการพัฒนาที่ชัดเจน และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ชุมชนให้ความร่วมมือในกิจกรรมโครงการต่างๆ เป็นอย่างดีเสมอมา และที่สำคัญ ชุมชนมีต้นทุนด้านต่างๆ ที่เพียบพร้อม ในโอกาสนี้ ขอบคุณคณะกรรมการการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนทุกระดับ พร้อมส่วนราชการ หน่วยงานภาคี ที่ให้การสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่งด้วยดีเสมอมา ความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้ จะเป็นแรงผลักดันให้วิสาหกิจชุมชน ที่พร้อมที่สร้างสรรค์ชุมชนตำบลโพนเมืองน้อย ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้อย่างเหมาะสม ตามปรัชญาวิถีแห่งความพอเพียง และประชาชนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนต่อไป